คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่คุณต้องเผชิญหน้ากับพลังงานที่เข้มข้นที่สุดจากอิทธิพลของดาวเสาร์ที่โคจรพักและกุมร่วมกับดาวราหู ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณเอง นี่คือจุดเปลี่ยนใหญ่ที่อาจนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิต การกระทำใด ๆ ในวันนี้ ควรเน้นความรอบคอบ อดทน และมีสติอย่างถึงที่สุด การงาน การงานอาจมีเรื่องให้ต้องสะสางปัญหาเก่าๆที่ค้างคา หรือเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ไม่คาดฝัน การติดต่อประสานงานอาจมีความล่าช้า หรือมีเรื่องให้ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน การนำเสนอผลงานหรือการทำโปรเจกต์ใหม่ๆ ควรพิจารณาอย่างถี่ถ้วน และเตรียมแผนสำรองไว้เสมอ การเงิน มีแนวโน้มที่จะมีรายจ่ายฉุกเฉิน หรือต้องใช้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเก่าๆ ควรบริหารจัดการการเงินอย่างรัดกุมที่สุด หลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง และระวังการถูกหลอกลวงหรือการเสียทรัพย์ ความรัก คนโสด มีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆ ที่มีบุคลิกจริงจังและมีความมั่นคง แต่ก็อาจมีความซับซ้อน หรือมีเรื่องราวในอดีตที่ยังไม่คลี่คลาย ควรใช้เวลาศึกษาดูใจให้ดี และไม่รีบร้อน คนมีคู่ ความสัมพันธ์อาจมีเรื่องให้ต้องปรับความเข้าใจครั้งใหญ่ หรือมีประเด็นเก่าๆที่กลับมาให้สะสาง ควรใช้ความอดทน ความเข้าใจ และความจริงใจในการพูดคุย เพื่อให้ความสัมพันธ์มั่นคงและก้าวหน้า สุขภาพ สุขภาพกายอาจมีอาการอ่อนเพลีย ปวดเมื่อย หรือเจ็บตัวเล็กน้อย ควรดูแลตัวเองให้ดี พักผ่อนให้เพียงพอ และระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ จิตใจอาจรู้สึกหดหู่ เศร้าหมอง หรือมีเรื่องให้ต้องคิดมากกังวลใจเป็นพิเศษ ควรหาทางผ่อนคลาย และไม่เก็บเรื่องราวต่างๆ มาคิดมาก อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือความไม่แน่นอน การเปลี่ยนแปลงที่รุนแรง และผลกรรมที่อาจส่งผลกระทบในวันนี้ ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนและลัคนาราศีกัน ไม่ควรออกจากบ้าน ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางไกลโดยไม่จำเป็น หรือการทำกิจกรรมที่เสี่ยงอันตราย รวมถึงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือการตัดสินใจทางการเงินครั้งใหญ่ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ การงาน หากพบความติดขัด ควรทบทวนแผนงานอย่างละเอียด และปรึกษาผู้มีประสบการณ์ เพื่อหาทางออกที่รอบคอบ การทำงานควรเน้นความอดทนและไม่ย่อท้อ การเงิน วางแผนการใช้จ่ายอย่างรัดกุมที่สุด หลีกเลี่ยงการก่อหนี้ใหม่ และหากมีการลงทุน ควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้าน และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญอย่างจริงจัง ความรัก สื่อสารกันด้วยความจริงใจและเปิดเผย หากมีปัญหาควรพูดคุยกันอย่างใจเย็น และหาทางออกร่วมกัน การให้อภัยและเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นสิ่งสำคัญ สุขภาพ จัดสรรเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ ฝึกการจัดการความเครียด และหากรู้สึกหดหู่ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หรือระบายกับคนที่ไว้ใจ การทำบุญทำทานจะช่วยเสริมสิริมงคล